สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะพุกพิกก็จะมาแจก add-on สุด cute ซึ่ง add-on ในคลิปนี้นะคะ ก็คือเอาใจคนชอบแต่งโต๊ะคอม แต่งโต๊ะอ่านหนังสือมากๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามี add-on อะไรบ้าง Let's go add-on อันที่หนึ่งนะคะก็คือซาชิครับเป็น add-on ตกแต่งโต๊ะคอมตกแต่งโต๊ะหนังสือนะคะ เขาก็จะมากับโทนสีชมพูพาสเทลสุดน่ารัก แต่ก็จะมีตุ๊กตา มีเคป๊อปแล้วก็พวกของตกแต่งโต๊ะที่แบบจุกจิกจุกจิกน่ารักน่ารักนะคะ ใครที่ชอบอะไรน่ารัก ต้องห้ามพลาด add-on นี้เด็ดขาดค่ะ add-on อันที่สองนะคะก็คือคูกิครับ add-on นี้นะคะก็คือเอาใจคนที่ชอบอนิเมะมากๆเลย แล้วก็เอาใจคนที่ชอบตกแต่งโต๊ะตกแต่งโต๊ะคอมด้วยนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะมากับอนิเมะหลายเรื่องเลย แล้วก็จะมาในหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นมังงะ figure หรือว่าของสะสมต่างๆนะคะ ใครที่ชอบอนิเมะถ้าโหลด add-on นี้ไปต้องใจละลายแน่นอนค่ะ add-on อันที่ 3 นะคะ ก็คือ add-on โต๊ะสีขาวค่ะ add-on นี้ก็คือให้ความมินิมอลมากเลยน้องก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะทำเป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะคอม โต๊ะอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว add-on นี้เขาจะแยกชิ้นส่วนให้ และเราก็สามารถเอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปทำได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ซึ่งครูพีก็ทำมาให้ดูทั้งหมด 3 รูปแบบนั่นเองนะคะ ก็คือน้องดีมาก ๆ ไปโหลดกันมานะ add-on อันที่ 4 นะคะก็คือ JP Poster ค่ะ add-on นี้ก็คือเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับพวกขนมหวานอะไรเงี้ย แล้วก็จะให้ feeling แบบญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากทำคาเฟ่หรือว่าแบบพวกแบบคาเฟ่ maid อะไรอย่างเงี้ย คือต้องมี add-on นี้เพราะว่ามันน่ารักแล้วมันจะเข้ามากๆ โหลดมาใช้กันนะ วิธีเอาของออกมาใช้นะคะ ก็คือง่ายมากๆ เพียงแค่กดเข้ามาในกระเป๋าค่ะ แล้วก็มาที่หมวดหมู่เตียงนะคะ น้องเขาจะอยู่ข้างล่างสุดเลยนะ และเราก็เลือกเลยว่าเราอยากใช้อันไหนนะคะ แล้วก็คลิกคลิกคลิกจิ้มจิ้มจิ้มนะคะ พอเอาออกมาแล้วเราก็กดวางได้เลยค่ะ เห็นไหมว่าวิธีใช้งานน้องคือง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปที่ลิงก์ดาวน์โหลด add-on น้องเขาจะเข้ามาให้ที่หน้านี้ ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดตัวสีน้ำเงินค่ะ ไปที่ลูกศรข้างบนหรือว่าไปที่แอปไฟล์นะคะ หาลิงก์ add-on ที่เรากดดาวน์โหลดล่าสุดแล้วกดเปิดได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาในเกมแล้วนะคะ ให้ไปที่คำว่า Play ค่ะ เลือกได้เลยว่าเราจะสร้างโลกใหม่หรือว่าจะใช้โลกเก่านะคะ ถ้าใช้โลกเก่าให้กดไปที่ตัวดินสอ เข้ามาในหน้าเซิร์ฟแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ หาคำว่า experiment นะคะแล้วเปิดตามนี้เลยนะ หรือว่าจะเปิดแค่คำว่า holiday และ custom ก็ได้ค่ะ ต่อไปหาคำว่า resource pack แล้วก็กดใส่ add-on ที่เราโหลดมานะคะ ให้อยู่ใน active ค่ะ แบบนี้เลย พอกดใส่ใน Resource Pack เสร็จแล้ว อย่าลืมกดใส่ใน Behavior Pack ด้วยนะคะ น้องจะอยู่ข้างล่างคำว่า Resource Pack เลยนะ กดใส่ให้น้องอยู่ใน Active แบบนี้เลยค่ะ เพียงกดใส่แค่นี้นะคะ น้องก็จะเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟให้เรา แล้วเราก็จะสามารถเล่นได้แล้วค่ะ ลิงก์ดาวน์โหลด add-on ทั้งหมดในคลิปนี้จะอยู่ตรง description หรือว่าคำอธิบายใต้คลิปใน YouTube ช่องของพุกพิกนะคะ ขอบคุณคนน่ารักที่ดูคลิปจนจบนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย